ตอนนี้เรามาแวะเติมน้ำมันค่ะทุกคน เติมน้ำมันเข้าห้องน้ำเพราะว่าคือพวกเราจะไป ที่ที่หนึ่งขึ้นเขาค่ะ จะไปขึ้นเขาชมวิว ไม่รู้ว่าที่ไหนแต่เป็นอีกเมืองหนึ่งออกจาก พุกามไปค่ะทุกคน ไกด์ของเราก็จะพาไปที่นั่น ตอนนี้ก็กำลังเติมน้ำมันแล้วก็เข้าห้องน้ำต่อไปก็จะเป็นปวดหนักปวดเบาก็ปตทค่ะทุกคน เข้าห้องน้ำก่อนนะ นี่คือ ปั๊มของเขานะ อันนี้คือไกด์ ของเรา ไกด์คนไทย นั่นจะเป็นไกด์พม่านะคะ แล้วจะมีไกด์น้อยๆอีกนะ ไกด์น้อยๆน่ารัก เขาบอกว่า เอ่อ ขึ้นเขาลูกนั้นประมาณแปดร้อยขั้นค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าเราจะขึ้นไหวไหม ขึ้นถึงไหนถึงก็ถึงตรงนั้นเนาะ แล้วเราก็มาถึงที่นี่ค่ะ เราจะพาทุกคนไปขึ้นเขา แล้วก็บนเขาจะมีวัด แล้วก็เราก็จะ
พี่มาลัยระวังด้วย
ชมวิว นี่ไงดูพี่ของอย่างดี
ต้าไปน้ำมาเลย
นี่ค่ะ เพื่อนๆเรามารออยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
มีปอย ชุกิน
นี่ดู เพื่อนๆเราเยอะเลย น่ารักเชียว มีมารยาท เยอะมาก ต้องระวังของนะคะไป โชเฟอร์พาเรามาชมจุดชมวิวก่อนก่อนที่เราจะขึ้นไปจุดสูงสุดนะคะทุกคน ตรงนี้ จะเป็นจุดชมวิววัดที่เราจะขึ้นไปบนเขา บันไดแปดร้อยขั้นค่ะ ว้าว นี่ค่ะ พาไปดูวิววัดที่เราจะขึ้นไป ชื่อวัดอะไร
ต้องทำไมเป็นโลโก้อะไรต้องต้อง ต้องทำไมเป็นโลโก้อะไรตรงนี้ที่
โอปะ
โอ้มาตรการ
อ๋อ โอปะ เหมือนเหมือนเกาหลีเลยนะคะ
ไม่ใช่โอป้า
อ๋อเหรอ
โอป้า
โอปะ โอปะอ๋อนี่ไง ตรงนี้ก็เป็นวัดเหมือนกันนะตรงนี้เป็นวัดเป็นวัดโน้นแล้วมั้งทางเข้าเนาะ น่าจะเป็นทางเข้า ก็พาเรามาจุดชมวิวก่อนแล้ว เราก็จะเดินขึ้นไปบนโน้นนี่มองเห็น เดินไปอีกเหรอ นี่ไงตรงนี้ ตรงนี้ก็เห็น ป่ะ นี่คือวัดโอปะ ทุกคนเป็นภูเขาไฟที่ดับแล้ว โอปะแปลว่าดอกจำปาขาวนะ เราจะขึ้นไปบนโน้นบันไดแปดร้อยขั้น แต่ไม่รู้ว่าเราจะขึ้นถึงไหมเนาะ นี่ด้านล่างก็จะเป็นวิวด้านล่าง ขึ้นได้กี่ขั้นก็เท่านั้นเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมด้านบน เป็นวัดที่อยู่บนเขาที่สวยที่สุด หนึ่งในนั้นก็คือวัดนี้ค่ะวัดโอปานิ แล้วก็จะมีวัดหนึ่งอยู่ที่จีนแล้วก็อีกวัดหนึ่งอยู่ที่เนปาลประมาณนั้น ถึงแล้วค่ะทุกคนนี่คือบริเวณทางขึ้น ทางที่จะขึ้นวัดนะ นี่ค่ะพาทุกคนดู นะคะ เราก็จอดรถไว้ตรงโน้นนะคะ แล้วเราก็จะเดินขึ้นไป ทางโน้น ตรงนี้จะมีคนขายกล้วยด้วยนะ เนี่ยค่ะ คนขายกล้วยแล้วก็ถือไม้ เพราะว่ามีลิง วิ่งพล่านไปหมดเลย เราเดินขึ้นเราก็ต้องระวังลิงนะคะ นี่คือทางขึ้น ปะ เราเดินขึ้นก็จะเดินขึ้นทางด้านขวานะคะ เหมือนกับที่เราขับรถเจอแบบนี้ มันนัด เนี่ยค่ะ คือทางขึ้นแล้ว เดินขึ้นไปเรื่อยๆ ระหว่างทางก็จะมีของขาย ชาวบ้านเขาก็จะสวดมนต์ด้วยนะ
ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဘာသာကိုဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာသာဓုခေါ်ကြပါကုန်၏။
แต่จะไม่ร้อนนะ เพราะว่าเขามีหลังคาตลอดแนวเลยนะ ขึ้นมาถึงระดับหนึ่งก็จะ เจอร้านอาหารนะคะ จะมีร้านอาหารขาย อยู่ตรงนี้ด้วย นะคะ เป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยว แล้วเราก็จะไปอีกระดับหนึ่งนะ ลูก อ๋อ นี่ไง แล้วเราก็จะมาถอดรองเท้าไว้ตรงนี้นะ ถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ ไปไหว้พระก่อนเหรอ ไหว้พระก่อนนะคะทุกคน เราไปไหว้พระก่อน
คนแก่ข้างหลังไม่เห็นเหรอ ทำบุญด้วยไม่เป็นไรจ่อมไป
นี่ค่ะ ไหว้พระก่อนก่อนที่จะ ขึ้นไปยอดเขานะคะ ไปไหว้พระกัน พุทธินเด้
Yeah, put in that.
สาธุ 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 เราทำบุญนะคะทุกคน เขาบอกจะได้โชคดี ร่ำรวย ร่ำรวย สาธุ สาธุ
ဘက်ကတော့အဖဘုံမင်းကောင်ပေါ့။ဒီနေရာမှာဘာကြီးကတော့ဆယ့်လေးနှစ်တာသီတင်းသုံးနေထိုင်ခဲ့တာဘာရဲ့ရုပ်ကလာပ်တော်ကြီးကိုးရက်တိုင်တိုင်ပူဇော်ခဲ့တာပေါ့။ဝိဇ္ဇာဘိုးမင်းခေါင်။
เสร็จจากไหว้พระ ในสเต็ปแรกเนาะ เราก็ขึ้นมา ต่อมาค่ะ เขาจะมีตลอดเส้นทางเลยค่ะ จะมีพระให้เราไหว้ให้เราทำบุญตลอดเส้นทางเลย โอ้มันจะคืนไหม ดูดูมันจะคืนไหม อ๋อ ดู ลิงค่ะ แย่งหมวก เราอาหารแรกแล้ว เขาก็ไม่คืนอ่ะ อ่าไปเราไปต่อ <laughs> ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ แปดร้อยขั้นเอง เขาจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ สูงไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีคนที่คอยถูบันไดถูพื้นตลอดเส้นทางเลยค่ะทุกคน วัดโอปะ เป็นวัดที่สร้างบนยอดภูเขาไฟที่ดับแล้ว อันนี้คือมุมนี้นะคะ โน่นอีกยอดหนึ่ง Let's go. ไก่น้อยชวนเราขึ้นแล้วไป นี่คือทางที่เราขึ้นมา ไม่รู้กี่ขั้นแล้วนะ โอ้อันนี้ ชันเดะเลยค่ะทุกคน อันนี้ชันเดะเลย แปดร้อยขั้น ไปไม่รู้เราถึงขั้นไหนแล้วนะ เดินต่อไป ดีที่ว่ามีราวจับทั้งสองด้านค่ะทุกคน ค่อยๆขึ้นได้นะ เหมือนบริเวณรอบๆก็จะทำกรงกั้นลิงนะ เนี่ยค่ะ ไม่ใช่ กั้นอะไรคือกั้นลิงค่ะ แต่เขาก็เข้ามาได้นะเขาก็มีซอกมีจุดให้เขาเข้าได้นะ เนี่ยเห็นไหมนั่งอยู่ลิง เดินขึ้นเรื่อยๆค่ะ ตลอดเส้นทางเขาก็จะมีคนที่คอยทำความสะอาดทางเดินค่ะทุกคน เราก็บริจาคให้เขาด้วยก็ได้ ไม่รู้ว่าเราอยู่ตรง ขั้นที่เท่าไหร่แล้วค่ะทุกคน แต่พาดูวิวข้างล่าง โอ้นั่น เราจะต้องขึ้นไปอีก แต่ก็ดีนะที่นี่เขาก็มีห้องน้ำอยู่นะห้องน้ำเป็นระยะนะขายของเป็นระยะ น้ำเป็นระยะ เราก็ไม่ต้องขนอะไรขึ้นมาก็ได้ หิวแล้วก็ซื้อน้ำกินได้ นะ เว้ย
Hello, hello, one week.
อ๋อ this way โอเค ถึงอีกจุดหนึ่งแล้ว นี่มีสาวๆมาถ่ายรูปด้วยนะคะทุกคน โอเค ขึ้นด้านนี้ค่ะใกล้จะถึงแล้วนั่นคือยอด แล้วก็ลงด้านนั้นเห็นไหมคะที่มีหลังคามา เราขึ้นด้านอีกด้านแล้วก็ลงอีกด้าน ขึ้นมาก็จะเจออย่างนี้ค่ะทุกคน จะมี รูปพระรูปเทพคอยให้เราสักการะ อยู่ตลอดเส้นทาง นี่เขาทำอะไรเขาทำยอดฉัตรค่ะ ไปเดินออกมาทางนี้ อันนี้คือถึงยอดแล้วนะคะ ถึงจุดสุดยอดแล้วนะ เราก็เดินไปเรื่อยๆ ไม่รู้พักพวกเราอยู่ตรงไหนอะ เนี่ยค่ะ ถึงยอดละ นี่คือวิวด้านบนนะคะ แล้วเราก็จะต้องเดินไปอย่างนั้นมั้ง แล้วก็ไปลงทางโน้นค่ะ นั่นคือทางลงอีกทางหนึ่ง แล้วก็จะไปบรรจบกันตรงนั้น แล้วก็ลงไปทางโน้นอีก โอ้ แปดร้อยขั้น สำเร็จแล้ว มาเรื่อยๆค่ะ มันไม่ไม่ร้อน เพราะว่าเขามีหลังคาตลอดเส้นทางเลย ถ้าเกิดเป็นตอนเช้าๆหน้าที่จะสวยนะ เพราะว่าหน้าหน้าหน้าที่จะมีหมอก อย่างหน้าหนาวอย่างเงี้ย หน้าที่จะสวยค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันหน้าแล้งละ เรามาแล้งแล้วดูต้นไม้ยังแห้งใช่ ก็จะมีรูปสักการะตลอดเส้นทาง แล้วก็ขึ้นมาบนยอดเขานี่ก็จะมีทุกจุดเลยค่ะทุกคน เขาบอกว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะ นี่ค่ะ ถึงแล้ว สวยเหลืองอาราม เจอแดด เหลืองเชียว สวยค่ะ ถึงแล้วถึงยอดแล้วนะ ทุกคน วัดโอปะ หรือจำปาสีขาว ดูค่ะ ด้านด้านนี้จะเป็นเขา ป่าไม้เยอะมาก ดูยอดเขาโน่น แล้วตรงนั้นก็จะมีโรงแรมรีสอร์ทด้วยนะ บนยอดเขา อันนี้ยอดเขาโอปะใหญ่ ที่เรายืนอยู่คือโอปะน้อย สวยนะคะ ดูด้านนี้ ลมดีมาก เย็นสบาย พอขึ้นมาข้างบน ก็จะมีเจดีย์ อยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วจะมีจุดที่ทำบุญไหว้สักการะ ตลอดเส้นทางแล้วก็เยอะมาก มีทุกจุดค่ะ ตรงที่เรา ไหว้ อันนี้คือเขาเขียนว่าอะไรไม่รู้ นะคะ แล้วก็จะมีชาวบ้านมากราบไหว้ สวยมากค่ะ เจดีย์สีทอง เจอแดดส่องเรื่องอลาม เราเข้ามาทางนี้ก็เจออีกแล้วค่ะ ที่เราจะทำบุญ นะคะ
တော့ကူလိုက်
อันนี้ก็จะมีเจดีย์อีกนะ
ဒီနေရာမှာလည်းဝိဖြစ်ပေါ့။
ว้าว
ဝိဖြစ်ကြောဒီရှစ်ခွတော်လေးဖတ်ရန်ရှစ်ဖျားဒီကကအင်းလေးမြောက်စု
มามุมนี้ อ๋อ
ဒီမှာတောင်တွေ့
<laughs>
ဟဲ့ပြီမလား
มุมนี้ก็จะเห็นวิว อ๋อ เห็นถนนที่เรามาค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ถนนที่เรามา นี่ แล้วก็จะเห็นยอดเขาโอปาใหญ่ อยู่ตรงโน้น โอ้ยสวยมาก ถ้าเกิดเป็นหน้าหนาว ตอนเช้าๆน่าจะมีบอกนะ ตรงเนี้ยสวยค่ะ สวย สวยมาก เราก็ถึงจุดสุดยอดของวัดโอปะ ที่แปลว่าดอกเอ่อจำปาขาวแล้วค่ะทุกคน ตรงนี้ แล้วเราก็จะจบคลิปอยู่ตรงนี้ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ แล้วเราก็จะเดินลงไป เดินลงน่าจะง่ายกว่าเดินขึ้น เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน ค่ะ นี่คือเราลงแล้วนะคะ เราลงจากเขาแล้ว อ๋อ บันไดชันมากตรงนี้ แต่ดีคือเขาจะมีหลังคาค่ะทุกคน มันก็เลยทำให้ไม่ร้อนมากนะ แล้วเราก็จะจบคลิปอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องนำเนเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ โอ้ยเฮียแตกเฮียแตนทั้งขึ้นทั้งลง พักแล้วพักอีก